สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนดนตรีออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองของโรงเรียนอนุบาลพานทองวัดหนองกระทุ่ม พบกับคุณ Kru Torr ว่าที่ร้อยตรีชัชนะหินสกุลครับ วันนี้คุณ Kru Torr จะมาสอนในเรื่องของเสียงและคุณสมบัติของเสียงครับ เสียงคืออะไรนะครับ ในชีวิตประจำวันเรานะครับ ได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจฟังอยู่หรือไม่ก็ตามนะครับเสียงที่เราได้ยินนั้นนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์เราอย่างมากมายนะครับ บทบาทที่สำคัญอย่างหนึ่งของเสียงก็คือทำให้เราเนี่ยติดต่อสื่อสารได้นะครับ เสียงคนคนคนเราเนี่ยได้ยินเสียงต่างๆได้นะครับ เกิดจากองค์ประกอบสามส่วนนะครับ อันได้แก่แหล่งกำเนิดเสียง ตัวกลางเสียง และอวัยวะรับเสียงครับ แหล่งกำเนิดเสียงนะครับ เสียงที่เราได้ยินนะครับ มาจากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับเสียงที่กำเนิดจากสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ จะมีลักษณะเสียงแตกต่างกันนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถแยกแยะหรือจำแนกเสียงที่ได้ยินได้ว่าเป็นเสียงของอะไรนะครับ หรือมาจากแหล่งกำเนิดเสียงชนิดใด รู้หรือไม่ครับว่านะครับ เสียงของคนเราเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงของคนเรานะครับ เกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงที่อยู่ในลำคอนะครับและอาศัยอวัยวะส่วนอื่นๆนะครับ ช่วยปรับเสียงให้ระดับเสียงสูงและเสียงต่ำตามต้องการ
Wow.
ครับ เส้นเสียงเนี่ยเป็นแผ่นเนื้อเยื่อนะครับสองแผ่นที่อยู่ในกล่องเสียงนะครับ ในขณะที่เราพูดหรือออกเสียงอยู่นั้นนะครับ เนื้อเยื่อเนี่ยก็จะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็เกิดเสียงขึ้นมานะครับ เสียงต่างๆที่เราได้ยินอยู่รอบๆเนี่ยเกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกันนะครับเสียงจึงมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ เสียงที่แตกต่างกันนี้เขาเรียกว่าสีสันของเสียงนะครับ โดยสีสันของเสียงจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือสีสันของเสียงมนุษย์นะครับ ส่วนที่สองก็คือสีสันของเสียงเครื่องดนตรีครับ สีสันของเสียงมนุษย์มนุษย์นะครับ เนื่องจากคนเราเนี่ยมีความแตกต่างกันหลากหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างนะครับ หน้าตาและลักษณะต่างๆนะครับ รวมไปถึงเสียงพูดของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่มีเสียงไม่เหมือนกันนะครับ จึงทำให้เสียงขับร้องเนี่ยแตกต่างกันไปด้วย เสียงขับร้องของมนุษย์เนี่ยนะครับของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเพศและวัยนะครับ ในหลักการทางดนตรีเนี่ยจะแบ่งเสียงขับร้องของมนุษย์เนี่ยเป็นสี่ประเภทด้วยกัน ก็คือเสียงสูงของผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เสียงต่ำของผู้หญิงและของผู้ชายจะเป็นสี่แนวนะครับ ก็คือแนวโซปราโนนะครับ ก็คือระดับเสียงสูงของผู้หญิงนะครับ แนวอัลโต้ก็จะเป็นระดับเสียงต่ำของผู้หญิงนะครับ แนวเทนเนอร์ก็จะเป็นระดับเสียงสูงของผู้ชาย และแนวเบสเป็นระดับเสียงต่ำของผู้ชายครับ สีสันของเสียงเครื่องดนตรีนะครับเครื่องดนตรีชนิดต่างๆเนี่ยมีลักษณะเสียงที่แตกต่างกันไปนะครับทำให้เกิดเสียงดนตรีที่ไม่เหมือนกันนะครับเมื่อเราได้ยินเสียงจึงบอกได้ว่าเป็นเสียงของเครื่องดนตรีชนิดใด ครับสีสันของเครื่องดนตรีนะครับคุณครูจะแบ่งเป็นประเภทนะครับได้แก่ประเภทเครื่องดีดนะครับเสียงที่เกิดจากเครื่องดีดเนี่ยเกิดจากวิธีการใช้นิ้วหรืออุปกรณ์อื่นดีดสายที่ขึงตึงไว้นะครับทำให้เกิดเสียงดังกังวานนะครับเครื่องดนตรีประเภทนี้มีหลายชนิดเช่นจะเข้กระจับปี่ซึงเป็นต้น ต่อมานะครับประเภทที่สองก็คือประเภทเครื่องสีนะครับเป็นเครื่องดนตรีนะครับที่ทำให้เกิดเสียงโดยการนำวัตถุสองชนิดมาเสียดสีหรือถูกันนะครับทำให้เกิดเสียงลักษณะต่างๆนะครับเครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดนะครับเช่นซอด้วงซออู้ซอสามสายสล้อเป็นต้น ประเภทที่สามนะครับประเภทเครื่องตีนะครับเสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีเนี่ยเกิดจากวิธีการใช้วัตถุสองชิ้นมากระทบกันจนเกิดเป็นเสียงตามลักษณะวัตถุชนิดนั้นนะครับเช่นเสียงของโลหะนะครับกระทบกันนะครับเสียงของไม้กระทบกันเสียงของไม้ตีกระทบหนังหนังสัตว์เป็นต้นนะครับเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีเนี่ยมีหลายชนิดเช่นระนาดเอกชิงกรับกองแขกเป็นต้น ประเภทที่สี่นะครับประเภทเครื่องเป่านะครับเสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าเนี่ยเกิดจากการบังคับลมที่พอเหมาะนะครับผ่านเข้าไปในเครื่องเป่าชนิดต่างๆโดยอาจผ่านกลไกของเครื่องดนตรีทำให้เกิดแรงดันของลมที่ทำให้เกิดระดับเสียงที่แตกต่างกันและมีความไพเราะเครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับมีหลายชนิดเช่นขลุ่ยเพียงอขลุ่ยหลีบขลุ่ยอู้เป็นต้น ต่อมานะครับคุณสมคุณสมบัติของเสียงดนตรีนะครับเสียงดนตรีนั้นเกิดจากการบรรเลงของเครื่องดนตรีหรือการขับร้องของคนเรานะครับหรือการดีดสีตีเป่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับแล้วทำให้เกิดเสียงสูงต่ำอย่างเป็นระบบเป็นจังหวะทำนองอย่างต่อเนื่อง นะครับก็จะมีเสียงดังเสียงเบานะครับเสียงดนตรีจะมีลักษณะดังหรือเบานั้นขึ้นอยู่กับการบรรเลงและลักษณะของเครื่องดนตรีชนิดนั้นๆนะครับ เสียงสั้นเสียงยาวเสียงสั้นมันก็คือเสียงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาไม่นานนะครับเสียงยาวก็คือเสียงที่เกิดขึ้นในระยะเวลานานๆนะครับ เสียงดนตรีจะมีความสั้นหรือยาวนั้นนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการบรรเลงและลักษณะของเครื่องดนตรี เสียงสูงเสียงต่ำนะครับเสียงสูงก็คือเสียงที่มีความถี่ในการสั่นสะเทือนมากนะครับเสียงต่ำก็คือเสียงที่มีความถี่ในการสั่นสะเทือนน้อยนะครับเสียงดนตรีจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับวิธีการบรรเลงและลักษณะของเครื่องดนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเสียงและคุณสมบัติของเสียงต่างๆที่คุณครูเล่ามาให้ฟังนี้นะครับนักเรียนจะต้องนะครับ แยกแยะนะครับแล้วก็ ค้นหารู้จักการสังเกตนะครับว่าเสียงนั้นมีแหล่งกำเนิดเสียงมาจากที่ใดนะครับมีคุณสมบัติเสียงเป็นอย่างไรมีความสูงความต่ำมีความสั้นความยาวนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ห้องเรียนดนตรีออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองของโรงเรียนอนุบาลพานทองวัดหนองหัวทุ่มนะครับกับคุณครูผู้สอนว่าที่ร้อยตรีชัชนะเฮงสกุลหรือ Kru Torr นะครับต้องขอเอาลาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจคุณ Kru Torr ด้วยนะครับ